พฤกษามหากาฬ ประพันธ์โดยอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา บทที่สิบเก้า คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเสียงคนเดินซวบซาบดังขึ้นตรงมายังต้นไม้ที่เขาอยู่ เขารีบหลบเข้าบังต้นไม้ทันทีพร้อมกับมองลงไปยังเบื้องล่างเมื่อเห็นว่าเป็นใครแล้วจึงกลับมานั่งอยู่ในลักษณะเดิมคิ้วขมวดนิดหนึ่ง ร่างนั้นหยุดเดินห่างจากโคนต้นไม้สองสามวาพลางแหงนหน้าขึ้นมองเบื้องบนเมื่อเห็นเขาถนัดชัดแล้วจึงตะโกนเสียงดัง ลิภูฉันมาหาเธอ มาหาเรื่องอะไร เขาถามลงไปด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง อยากคุยด้วยลงมาหน่อยสิ สาวิตรีกวักมือให้เขาลงไปเขาชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งใจหนึ่งไม่อยากจะลงไปอีกพอต้องการพักผ่อนแล้วและอยากให้ขึ้นมาคุยกันข้างบนแต่อีกใจหนึ่งไม่อยากจะให้หญิงสาวต่อว่าเอาอีกว่าเป็นคนใจหินซึ่งในส่วนลึกของจิตใจแล้วเขาไม่ใช่คนเช่นนั้นถ้าไม่มีความแค้นคับอกบดบังอยู่ คุณหมอขึ้นมาข้างบนได้ไหม ขึ้นไม่ได้เกิดมาฉันไม่เคยขึ้นต้นไม้เลย ถ้าไม่อยากเห็นทิวทัศน์ของป่าไม้ที่สูงๆในยามเย็นก็ตามใจ ฉันอยากเห็นแต่ขึ้นไม่ได้อีกอย่างฉันเป็นโรคกลัวความสูง พยาบาลตะโกนบอกขึ้นไปอย่างเสียดายส่วนชายหนุ่มไม่พูดอะไรอีกคงเบื่อที่จะต่อความยาวสาวความยืดจึงไต่ลงมาจากง่ามไม้สูงอย่างชำนาญยิ่งแล้วมายืนอยู่ตรงหน้าหญิงสาว ลิภูนี่เธอลงจากต้นไม้เร็วจังฉันมองไม่ออกเลยว่าเธอลงมาได้ยังไง สาวิตรีชมด้วยความตื่นเต้นแต่ต้องสะดุ้งหน้าเจือนลง มีธุระอะไรก็ว่ามาซะ เขายืนกอดอกมองหญิงสาวด้วยสายตาที่เฉยชา เออ ฉันข้องใจเรื่องนายทอง คุณหมอเข้าใจว่าผมเป็นคนฆ่าใช่ไหม เขากระแทกเสียงจนน่ากลัว คือว่า งั้นผมบอกเลยดีกว่าผมเป็นคนฆ่ามันเอง อุ๊ย สาวิตรีหน้าซีด แต่ฉันไม่เชื่อว่าเธอเป็นคนฆ่าทำไมล่ะคนอย่างผมฆ่าคนไม่ได้งั้นหรอ ฆ่านะฆ่าได้แต่เธอบอกฉันหน่อยสิเธอฆ่านายทองทำไมเพื่อจุดประสงค์อันใด หล่อนถามจริงจังบ้างกระเรียงกลับเงียบกริบ นี่เราจะตอบหล่อนได้ยังไงว่าเราฆ่าเพื่ออะไรแผนการทั้งหมดก็แตกนะสิเล่นถามแบบนี้เราก็เสร็จ รนคิดในใจ เห็นไหมล่ะในที่สุดเธอก็ตอบฉันไม่ได้ว่าฆ่าในทองทำไมฉะนั้นอย่ามาอ้างเลยว่าฆ่าคนโน้นคนนี้ แล้วคุณหมอมาหาผมทำไม เรียกสาวิตรีอย่างวันนั้นไม่ดีหรอ เรียกอะไรก็ไม่สำคัญรีบพูดเรื่องที่คุณหมอจะมาพูดกับผมเสียทีเถอะ รนเร่งเร้าติดออกจะรำคาญขึ้นมา ฉันอยากทราบว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะไปอาบน้ำร่วมกับเจนนี่และไปช่วยบุญมีตกน้ำแต่เธอตั้งใจไปทำอย่างอื่นใช่ไหม คำถามแบบนั้นทำเอาเขาสะอึกไปในทันที หลังจากที่ฝังศพไอ้ทองเรียบร้อยแล้วเสกสรรไอ้ทัศไอ้เม่นต่างก็รีบกลับเต็นท์เพราะมีเรื่องต้องปรึกษาหารือกันอย่างแน่นอนลองสถานการณ์เป็นแบบนี้ เอาไงดีลูกพี่ไอ้เม่นถามขึ้น มึงหมายถึงไอ้เหี้ยยางกะเลอนั่นใช่ไหม ก็มันนั่นแหละไอ้เม่นกัดกรามกรอด ถ้าเราไม่จัดการขั้นเด็ดขาดรับรองพวกเรารวมทั้งลูกพี่ต้องมีสภาพเดียวกับไอ้ทองแน่ จริงของมึงเสกสรรกล่าว งั้น ใช่มึงนั่นแหละไอ้เม่นจัดการซะ เอาเดี๋ยวนี้เลยไหมลูกพี่ผมน่ะแค้นจนแน่นอกจนแทบหายใจไม่ออกอยู่แล้ว ไอ้เม่นกัดกรามเสียงดังไม่พีเคี้ยวแคบหมูแถมยังตาโปนเพราะมันแค้นแทนเพื่อนของมันนั่นเอง เอาไงดีวะไอ้ทัศ เสกสรรหันไปถาม เดี๋ยวลูกพี่ผมขอถามไอ้เม่นมันก่อน มันขยับเข้ามาจนชิดพร้อมทั้งหรี่เสียงลง ไอ้เม่นมึงรู้ที่นอนของมันไหมไอ้เหี้ยนั่นน่ะ รู้กูเห็นมันนอนอยู่บนต้นยางกูไปถูก งั้นมึงเก็บมันตอนนี้แหละดีเดี๋ยวค่ำมืดจะเสียเปรียบมันเพราะเราไม่ชำนาญป่าตอนกลางคืนเท่ามัน ไอ้ทัดแนะนำเพื่อนของมันดีงั้นเดี๋ยวกูไปเลยไอ้เม่นทำท่าจะเพ่นออกจากเต็นท์ด้วยความใจร้อน เดี๋ยว เสกสรรดึงแขนมันไว้ มึงระวังไอ้แก่นั่นด้วยกูขี้เกียจตอบคำถามมันถ้ามึงฆ่ามันแล้วให้ลากเข้าป่าไกลๆเลยนะเว้ยจะได้หมดปัญหาซะ ครับลูกพี่ มึงจะให้ไอ้ทัดไปด้วยไหม ไม่ต้องลูกพี่หลายคนเดี๋ยวมันเห็นอีกอย่างผมชอบทำงานคนเดียวโดยเฉพาะงานกล้วยๆแบบนี้ลูกพี่กับไอ้ทัดรับหน้าพ่อเลี้ยงทางนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่ามีเสียงปืนดังขึ้น เอางั้นก็ได้ ไอ้เม่นตรวจจุดสามห้าเจ็ดพลิกโม่ออกมาดูมันแน่ใจแล้วมันจึงเร้นกายออกจากเต็นท์ตอนที่ตะวันลับเหลี่ยมดอยพอดี กระเหรี่ยงดงไม่สามารถจะตอบคำถามของพยาบาลสาวได้จึงเงียบเฉยเอาดื้อๆอยากจะออกปากไล่หรือกลับขึ้นไปบนต้นไม้ดื้อๆแต่ก็ทำไม่ได้จึงใช้ความเงียบไล่ ว่าไงลิภูที่ฉันถาม เขาถอนหายใจลึกๆ ก็อย่างที่คุณหมอว่าเมื่อกี้นั่นแหละครับ งั้นเธอไปที่ห้วยนั้นทำไม อยากพบคนคนหนึ่งเขาพล่วงออกไป ใคร สาวิตรีถามทันทีทันใด ไอ้ทอง เอ๊ะเธอรู้ได้ยังไงว่านายทองอยู่ที่ห้วย รู้สิครับผมเห็นมันย่องตามแหม่มเจนนี่มาจากแคมป์ด้วยท่าทางประสงค์ร้าย เธอจะทำไมในทองหญิงสาวถามพลางจ้องหน้าเขาเขม็งเพื่อต้องการคำตอบให้ชัดเจนที่สุดก่อนที่รนจะทันได้ตอบคำถามในประโยคสำคัญของพยาบาลสาวฉับพลัน โอ๊ย รนร้องเสียงหลงเซลุนๆไปปะทะกับต้นยางแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังยืนหยัดอยู่ตรงนั้นได้ไม่ยอมล้มลงง่ายๆสาวิตรีเห็นเช่นนั้นจึงกรีดร้องเสียงดังไม่แพ้เขา ช่วยด้วยลิภูโดนยิง ห่างออกมาประมาณสิบเมตรไอ้เม่นซึ่งแอบซุ่มอยู่ใต้ต้นนมแมวลั่นกระสุนนัดแรกออกไปดังก้องป่ามันยิงอย่างปราณีตบรรจงที่สุดระยะแค่นั้นไม่มีพลาดแน่นอนสำหรับมือปืนฆ่าคนเป็นอาชีพอย่างมันแต่มันต้องกระพริบตาทีๆเป้าที่มันยิงเมื่อกี้กระเหรี่ยงป่านั่งห้อยเท้าอยู่บนกิ่งไม้ชัดๆแต่ไงพอกระสุนระเบิดขึ้นร่างของกระเหรี่ยงดงทำไมมายืนเซแซดอยู่ใต้ต้นไม้ได้ก็ไม่รู้เอเมนเมรีรออะไรอีกอยู่ที่ไหนเป็นยิงที่นั่นซ้ำเอาตอนที่กำลังเซนั่นแหละดีจึงยกปืนขึ้นเล็งอีกครั้งส่วนรนในร่างของกระเหรี่ยงนั้นความจริงไม่ได้โดนกระสุนแม้แต่น้อยพอเป้ากระสุนอยู่บนกิ่งไม้เหนือศีรษะขึ้นไปตั้งหลายวาแต่ด้วยแรงอัดมหาศาลจุดสามห้าเจ็ดจึงทำให้เขาเซลุนๆไปโดยอัตโนมัติพิงต้นยางอยู่อย่างตกใจ เอเมนวาดปากกระบอกปืนเข้าใส่อีกครั้งพร้อมทั้งเหนี่ยวไก พลันนั้นในเสี้ยวของวินาทีก่อนที่กระสุนจะระเบิดขึ้นมืออันแข็งแรงเย็นเฉียบกระชากไหล่มันอย่างแรง กระสุนนัดที่สองเบนปากกระบอกปืนขึ้นสูงอีกครั้งจนกลายเป็นยิงนกตกปลาห่างเป้าร่วมยี่สิบวากิ่งไม้ใบไม้ร่วงพลูเอเมนเหลียวหลังไปทางเจ้าของมือทันที ฮะ มันกลับตาเหลือก ไอ้วายร้ายเม่นร้องได้แค่นั้นหน้าท้องของมันมีอันต้องถูกแหกออกยาวร่วมศอกดูไปไม่ผิดรั่วซิบเสื้อใส่ทะลักกองเบอเร่อเลือดออกเหมือนโอ่งรั่วสีแดงเถือกเหม็นคละคลุ้งชักแงกแงกอยู่ตรงนั้น รนได้สติและรู้ว่าถูกยิงส่วนไอ้คนที่ซุ่มยิงก็อยู่ตรงพุ่มไม้ข้างหน้านี่เองเขาจึงกระโจนไปยังพุ่มไม้แห่งนั้นโดยมีสาวิตรีวิ่งตามเขาไปเมื่อไปถึงยังที่แห่งนั้น เอ้าไอ้เม่นแล้วนั่น ว้ายนายเม่นเป็นอะไรไป ภาพของไอ้วายร้ายเม่นนอนแผ่ราปราศจากวิญญาณตาเหลือกค้างหน้าท้องแหวะอ้ายาวร่วมสองคืบใส่ทะลักออกมากองเครื่องในนานาชนิดถูกถลกเง่าออกมาห้อยอยู่ข้างนอกด้วยส่วนมือขวาของมันยังกำด้ามปืนพกสั้นจุดสามห้าเจ็ดไว้แน่นอยู่กลิ่นดินปืนผสมกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง รนถึงกับยืนตะลึงงานตบภาพนั้นตาเบิกโพลงจ้องเขม็งยังภาพนั้นอย่างตกใจสุดขีดยิ่งกว่าถูกยิงเสียอีก ส่วนสาวิตรีมีอาการไม่ผิดกับเขาเลยถึงแม้จะเห็นสรีระแบบนี้ของคนมามากต่อมากในที่ทำงานแต่นั่นมันหลังเหตุการณ์ต่างๆสงบแล้วคนไข้นอนทอดกายแล้วแต่คราวนี้อยู่ในเหตุการณ์ชัดๆเห็นกันจะๆกลิ่นคาวเลือดสดๆกลิ่นควันปืนฉุนกึกและเสียงดังปาสายฟ้าผ่าถึงสองครั้งสองคราสุดที่พยาบาลสาวจะระงับความตื่นเต้นไว้ได้ ในที่สุดรนในร่างของกระเหรี่ยงป่าก็ได้สติเข้าใจอะไรเป็นอะไรในขั้นต้นจึงหันควับมาทางหญิงสาวด้วยใบหน้าเข้มแล้วก็ชากแขนข้างหนึ่งของหล่อนอย่างแรงทำเอาร่างระหงนั้นเซมาจนชิดเขา ฮึ เขากำรามเสียงรอดเลยฟันกระหึ่มใบหน้าทะมึงทึง นางตัวดีนางนกต่อแกกล้ามากที่ทำกับคนอย่างข้าอุ๊ยลิภูเธอเป็นอะไรไป หญิงสาวถามเสียงรัวสถานเป็นอะไรหรอก็กำลังจะจัดการกับนางนกต่ออย่างแกน่ะสิ กรอกเสียงเข้ารูหูใบหน้ามีแววโกรธจัด เอ๊ะนกต่ออะไรฉันไม่เข้าใจ ยังมาทำไก่อีกแกล่อให้ฉันลงมาจากต้นไม้เพื่อให้ไอ้เม่นลูกน้องของพี่ชายแกใช่ไหม เขากระแทกเสียงดังก้องป่า ฉันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องหรอนี่แน่ ชายหนุ่มผู้อยู่ในภาวะโกรธจัดจับร่างระหงนั้นเขย่าอย่างแรงจนหัวสั่นคลอน โอ้ยลิภูฉันเจ็บ เจ็บหรอและที่แกล่อข้ามาให้ถูกฆ่าล่ะไม่เคยคิดบ้างเลยหรือไงนี่ดีที่ข้าไม่เป็นอะไรแกจะบอกว่าไม่เคยคิดเลยเหรอ เขาตะคอกใส่รูหู ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นเธอเข้าใจผิดแล้วลิภู หญิงสาวบอกเสียงรัวสถานหน้าคล้ายจะร้องไห้ ดีข้าจะให้แกรับออกมาให้ได้ในการกระทำของแกครั้งนี้ ลิภูเธอเข้าใจฉันผิดฟังฉันพูดก่อนไม่ฟังเขาตะคอกเสียงดังก้องป่าและไม่ฟังเสียงหล่อนจริงๆหนีบร่างระหงให้ลอยจากพื้นอย่างรวดเร็วแล้วพาและลิ้วไปยังต้นยางใหญ่นั้นอีกครั้งจากนั้นเขาตะเกียกตะกายพาหล่อนขึ้นไปอย่างไม่ยากเย็นเท่าไรนักเพราะด้วยร่างที่สูงใหญ่กล้ามเนื้อเป็นมัดๆลำพังแค่ร่างระหงไม่ถึงห้าสิบกิโลเขาพาขึ้นบนต้นไม้ยางใหญ่ได้สบาย อีกอย่างกิ่งก้านของมันมีให้เกาะเกี่ยวอยู่ไม่น้อยแต่ต้องออกแรงมากหน่อย โอ๊ยลิภูฉันกลัวตก หญิงสาวร้องแต่ประโยคนี้อยู่ตลอดเวลาแต่เขาขบเคี้ยวเคี้ยวฟันบอกกับหล่อนทุกครั้งว่า กลัวทำไมที่แกทำกับข้าทำไมไม่กลัวฉันไม่ได้ทำอะไรเธอลิภู พยาบาลสาวปฏิเสธตลอดเวลาแต่คนอย่างเขาเลือดเข้าตาความแค้นแน่นอกไม่ยอมฟังเสียงใดๆทั้งสิ้น จับได้คาหนังคาเขายังมาบอกว่าไม่ได้ทำอีกหรอนี่ถ้าข้าตายโหงดิ้นปัดปัดเพราะไอ้เม่นถูกยิงแล้วก็แกจะไม่พูดแบบนี้คงหัวเราะเยาะว่าข้าหน้าโง่ใช่ไหมนางตัวร้าย ฉันไม่ อีกอย่างนะแกเป็นน้องไอเสกสรรวันนี้แหละทั้งแกและไอเสกสรรจะต้องได้รับการตอบแทนการกระทำมันอย่างสาสมที่สุด เขากระแทกเสียงจนหญิงสาวสะดุ้งหล่อนพยายามที่จะพูดอะไรๆให้เขาเข้าใจ อนิจจากลายเป็นน้ำเชี่ยวกรากเอาเรือน้อยๆไปขวางจากนั้นรนทำการมัดมือมัดเท้าหญิงสาวติดกับกิ่งไม้ใหญ่ซึ่งห้อยย้อยลงมามากมายให้นั่งลงบนง่ามไม้ขนาดใหญ่ในลักษณะกึ่งนั่งกึ่งนอนสาวิตรีรู้โดยสัญชาตญาณว่าเขาจะทำอะไรหล่อนจึงพยายามดิ้นแต่ก็ดิ้นได้ไม่เต็มที่เพราะกลัวตก ลิภูลิภูฉัน เจ้าหนุ่มในร่างคนดอยไม่ฟังเสียงใดๆอีกแล้วเขาก็ชากเสื้อแสงหล่อนออกอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าคล้ายคนป่าที่เหี้ยมโหดติดขัดตรงไหนเอาออกช้าไม่ทันการก็ฉีกแควกๆทันที อุ๊ยเธอจะทำอะไรน่ะ ข้าจะทำลายแกแบบที่พี่ชายแกทำกับน้องสาวฉันรู้ไว้ซะ ลิภูได้โปรดฉันไม่รู้เรื่องราวจริงๆโปรดอย่าทำลายฉันเลยฉันกลัวแล้ว เธออ้อนวอนทั้งน้ำตาและสะอื้นหนักๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นผลเสียแล้วเพราะไอ้หนุ่มในร่างกระเหรี่ยงดอยเลือดเข้าตาจริงๆภาพน้องสาวของเขาโดนข่มขืนยับเยินที่บ้านร้างท้ายไร่ ลอยวนอื้ออึงอยู่ในความนึกคิดและเป็นเจ้าครอบครองใจเสร็จแล้วพี่ชายของหญิงสาวคนนี้ไม่ใช่หรือที่ทำการกระทำตอบแทนย่อมจะเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ที่สำคัญซึ่งเห็นหยกหยกเขาเข้าใจว่าหล่อนเป็นนกต่อรอให้เขาลงมาจากต้นไม้เพื่อให้ไอ้เม่นยิงอภิมหาความแค้นจึงกระพือหนัก เขาฉีกเสื้อแสงของหล่อนออกจนหมดในท่อนบนเหลือเพียงยกทรงตัวเดียวเท่านั้นหญิงสาวดิ้นขลุกขลักเมื่อมองเห็นร่างของตนเองดังนั้น อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว หล่อนสะอื้นหนัก ทำแล้วอย่ากลัวกลัวก็อย่าทำดีนะที่ไอ้มือปืนสวะนั่นมันยิงไม่ถูกไม่งั้นแกคงต้องหัวเราะเยาะข้าแน่ โอ้ย รนเอื้อมมือไปกระชากยกทรงตัวนั้นขาดติดมือทันทีแต่แล้วเขาถึงกับตะลึงลานไปในบัดดล ปทุมมารขนาดไซส์คับเอคู่นั้นชูช่อแต่งานสองดอกอยู่ไหวๆปลายสุดแดงระเรื่อท้าทายมือชายไขว่คว้าเข็นคลึง ลมหายใจชายหนุ่มติดขัดขึ้นมาดื้อๆเกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นสรีระหญิงชัดเจนแบบนี้แถมยังเห็นในที่สูงด้วยในกมลสันดานของเขาจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนฉกฉวยโอกาสในขณะที่เจ้าของไม่อนุญาตยินยอมหรือฉุดกระชากลากเอา ทว่าเวลานี้ความแค้นทั้งมวลบดบังคุณธรรมอันดีงามอันเป็นกมลสันดานเดิมเสียหมดกลายมาเป็นตาต่อตาฟันต่อฟันแค้นนี้ต้องชำระ พี่ชายของเองทำกับน้องข้าข้าต้องทำกับเองมันจึงจะหายแค้นและมันถึงจะทดแทนกันได้และที่สำคัญเองล่อให้ข้าลงไปให้พวกของเองฆ่าฉะนั้นต้องได้รับการตอบแทนอย่างสาสมและสะใจที่สุดนางสาวิตรี รนคิดในใจแล้วเอื้อมมือลงตะปบฐานทันข้างหนึ่งด้วยความแค้นเคืองเพื่อระบายความแค้นที่รอมานานนั้นมากกว่าความใคร่ โอ๊ยลิพูยา แต่อยู่ดีๆทั้งคู่กลับสะดุ้งซึ่งกันและกัน เสียงปืนระเบิดขึ้นสองนัดในเวลาไล่เลี่ยกันซึ่งดังไม่ห่างจากแคมป์เท่าไหร่คนอื่นต่างก็สะดุ้งเฮือกๆไปตามกันแล้วก็ถามกันให้เซ็งแซ่ใครยิงอะไรมีอะไรเกิดขึ้นอีกเพราะเวลานี้ต่างก็อกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกันพอเพิ่งจะฝังผีตายโหงมาหยกๆแต่ภายในเต็นท์ของนายสถานีเตาบ่มจอมทองทั้งลูกพี่ลูกน้องกลับยิ้มแย้มอย่างสมอารมณ์หมาย เฮ้ยไอ้ทัศน์นัดที่หนึ่งมึงคิดว่าโดนตรงไหนไอ้ลิภูวะ เสกสรรถามอย่างครึ้มอกครึ้มใจ คงเป็นท้องมันอาจจะยังไม่ตายสนิทหรือไม่ก็ตกต้นไม้เหมือนเรายิงอีเห็นไอ้เม่นก็เลยซ้ำอีกที แล้วนัดที่สองล่ะ ผมว่าศีรษะแน่นอนเพราะนัดที่สองเสียงมันดังพิกล มึงเชื่องั้นเหรอวะ ครับลูกพี่ในบรรดาพวกเราแล้วไม่มีใครเกินไอ้เม่นในเรื่องยิงหัวคนมันซัดซักกะโหลกโหว่มานับสิบสิบรายแล้ว เด เสกสรรตบมือตัวเองดังฉาดใหญ่ไอ้เหี้ยตัวนั้นจะได้พ้นหน้ากูเสียทีไปแบบไม่มีวันกลับอย่างนี้แหละกูชอบกวนตีนกูมานานแล้ว ผมก็คิดเหมือนลูกพี่แหละเท่ากับเราได้แก้แค้นให้ทองมันด้วย พูดถึงไอ้ทองมันทำได้ยังไงของมันวะถึงได้เสียทีไอ้เหี้ยนั่นถึงกระเดือกหลุด ผมว่ามันต้องเร่งเครื่องทุ่นแรงลูกพี่ เครื่องทุ่นแรงอะไรของมึงวะมันถึงได้เกี่ยวคอหอยได้รวดเร็วปานนั้นแล้วไอ้ทองทำไมเผลอได้เผลอดีวะ ก็ไอ้ทองกำลังเพลินดูอีแหม่มอาบน้ำนี่ครับดีไม่ดีผมว่าไอ้ทองคงกำลังเล่นกีฬาในร่มอยู่ด้วยถึงได้เพลินจนปล่อยให้ไอ้ลิภูควักลูกกระเดือก อืมมันก็อาจจริงกูเคยเล่นกีฬาที่มึงว่าตอนติดลมมันหูอื้อตาลายจริงๆหรือไม่ทุกอย่างโดยเฉพาะมีหาแหม่มนั่นแก้ผ้าเป็นหุ่นให้เล่นไอ้ทองมันก็คงมันหยดติ๋งอย่างที่มึงว่านั่นแหละ พูดถึงแหม่มเจนแล้วผมนี่ขนลุกเลยลูกพี่อยากจะอัดซะจริงแล้วเมื่อไหร่ลูกพี่จะจัดการมันล่ะ ใจเย็นๆเว้ยยังมีเวลาอีกเยอะมึงก็รู้กูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับการใช้กำลังบังคับขู่เข็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์กูชอบชนิดที่ขู่บ้างแต่ตอนหลังตอบสนองอย่างถึงกลืนอย่างนี้สิมันถึงจะมัน แต่ผมไม่โรแมนติกเหมือนลูกพี่นี่นา อ้าวแล้วที่มึงอัดอีบัวตองล่ะ นั่นมันของตายเกินไปครับสะกิดสีข้างนิดเดียวเป็นขายขนมใบกระดินอย่างนี้ผมก็ไม่ชอบอีกแหละมันต้องใช้กำลังข่มขืนถึงจะมีชีวิตชีวาลูกพี่ มึงกับกูคิดไม่ตรงกันก็อีตรงนี้แหละ เออนี่ลูกพี่ ไอ้ทัศน์เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้จึงตาลีตาเหลือกถามลูกพี่มัน อะไรของมึงวะ เราฆ่าไอ้ลิภูซะแบบนี้ไม่เป็นปัญหาเข้านครลี้หรือครับเพราะไอ้เฮียนั่นมันรู้อะไรอะไรซะด้วย ไม่เวลานี้เราจะเข้านครลี้โดยไม่ต้องอาศัยลายแทงของพ่อเลี้ยงหรือไอ้ยางกะเลอนำทางหรอกเว้ยไอ้ทัศน์ แล้วเราอาศัยอะไรล่ะลูกพี่ อ้าวก็อาศัยอีบัวตองเมียมึงไงแกล้งโง่หรือว่าโง่จริงๆวะ เสกสรรว่าใส่หน้าลูกน้องตรงๆแต่พ่อเลี้ยงตกลงไปกับทหารโบราณนั่นไม่ใช่หรือ ก็ใช่ แต่นั่นมันคนละเมืองกับเมืองบัวตองเลยนะครับ ใช่แต่มันไม่สำคัญหรอกเพราะมันอยู่ใกล้กันนั่นแหละกูเชื่อแน่ว่าก่อนที่อีพระนางมัลลิกาจะแยกวงเฮ้ยแยกเมืองต้องแบ่งสมบัติกันแน่ไม่เช่นนั้นจะเอาอะไรมาสร้างเมืองจริงไหมวะ มันก็จริงนะครับลูกพี่เราเข้าเมืองก็เพื่อหวังสมบัติส่วนเรื่องอื่นเป็นเพียงฉากบังหน้าเท่านั้น นั่นสิเข้าเมืองไหนจะสำคัญอะไรได้ทั้งนั้นมึงรู้ไว้ซะโดยเฉพาะเข้าเมืองมัลลิกาได้ก็ยิ่งดีเกิดกูเป็นการวินขึ้นมาไอ้ทัศน์มึงเอ้ยกูรวยตายห่าเลยกูจะขนสมบัติแม่งออกจากเมืองทีนี้ก็จะมาเป็นพ่อเลี้ยงแห่งเมืองเชียงใหม่ตามที่กูตั้งความหวังไว้นานแล้ว ก็ดีเหมือนกันผมจะได้แต่งงานแต่งการกับบัวตองเป็นฝั่งเป็นฝาไปเสียทีส่วนเมืองของเราทั้งสองจะได้เชื่อมสัมพันธไมตรีกันจากนั้นเราก็จะเอาเพชรนินจินดาออกมาขายเสียทีปล่อยไว้อย่างนั้นเงินจมซะเปล่าเศรษฐกิจไม่สะพัดเลย เออดีเว้ย <laughs> มึงพูดถูกทุกอย่างเลยวันนี้ไอ้ทัศน์ และทั้งสองต่างก็หัวเราะกันประสานขึ้นอย่างมีความสุข คุณเสกสรรครับพ่อเลี้ยงเชิญรับประทานอาหาร ทั้งสองถึงได้หยุดกึกลง เออเดี๋ยวฉันไปบอกพ่อเลี้ยงด้วย ลูกหาบผลุดหายออกไปจากเต็นท์ไอ้ทัศน์หน้าเสนิดนึงรีบกระซิบถามเสกสรร ลูกพี่ถ้าพ่อเลี้ยงถามถึงไอ้เหี้ยนั่นลูกพี่จะว่ายังไง ไม่ยากหรอกเอาเป็นว่าทุกอย่างเป็นหน้าที่ของกูก็แล้วกันมึงคอยเป็นลูกคู่คอยรับก็แล้วกันนะ ครับลูกพี่ ห้านาทีต่อมาต่างก็นั่งล้อมวงกันที่โต๊ะอาหารเช่นเคยแต่ขาดไปหลายคนพอเลี้ยงอินสวนสีหน้าเครียดขึงขึ้นมาทันทีโดยเฉพาะขาดกระเหรี่ยงดอยคนโปรด ลิภูไปไหนนะนี่ก็ตกลงกันแล้วเรื่องร่วมโต๊ะอาหารเย็น พ่อเลี้ยงครับผมว่าไอ้ลิภูคงมาไม่ได้ ทำไม พ่อเลี้ยงถามทันทีทันใด คือว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดแล้วดังขึ้นทิศทางที่ไอ้ลิภูอยู่ด้วยผมสังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูกครับ เสกสรรคุณพูดอย่างนี้หมายความว่า ครับมันอาจจะได้รับอันตรายก็ได้ พ่อเลี้ยงอินสวนหันมาสบตากับบุตรสาวด้วยสีหน้าท่าทางคล้ายกันคือเกิดอาการหวั่นวิตกต่อคนคนนั้นจริงๆ นายเม่นไปไหน ท่านถามเร็วปรือไอ้เม่นมันได้บอกมึงไหมเสกสรรหันไปถามต่อทางไอ้ทัศน์ ขอโทษครับพ่อเลี้ยงกับทุกคนไอ้เม่นมันไปถ่ายทุกข์ครับมันบอกว่าไม่ต้องรอรับประทานอาหารมันจะมากินทีหลังมันเกิดท้องเสียเพราะกินมะไฟป่าเข้าไปมาก ไอ้ทัศน์บอกเป็นตุเป็นตะ แล้วหมอสาวิตรีล่ะ มาถึงคำถามนี้นี่แหละที่เสกสรรสะอึกพอไม่เห็นน้องสาวตั้งแต่กลับจากฝังศพไอ้ทองแล้วไม่ทราบว่าหายไปไหน นายสถานีเตาบ่มหนุ่มเหงื่อการพาทะลักเอาดื้อๆเพราะเกิดสังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูกเพราะเขารู้ว่าน้องสาวของเขาคิดยังไงกับไอ้กระเหรี่ยงป่าคนนั้นเห็นหนุงหนิงหนุงหนิงกันอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญที่สุดกลัวจะเข้าไปร่วมในวงไพบูลย์ครั้งนี้ด้วยแล้วเอเม่นจะลำบากน้องสาวเขาไม่เข้าข้างแน่ ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าน้องผมหายไปไหนหลังจากฝังศพไอ้ทองแล้วผมเองก็เข้าเต็นท์เพราะไม่สบายใจที่ลูกน้องถูกฆ่าตายครับ อืมมันชักจะยังไงยังไงเสียแล้วสิ พอเลี้ยงอินสวนโพล่งออกมาเสียงดัง คุณอินสวนฉันเป็นห่วงลิภูเหลือเกินฉันอยากไปตามหาเขา เจนนี่บอกเร่งเร้า ผมว่าไม่ต้องหรอกคุณเจนเรารอที่นี่ถ้ามันมาก็คงมาเองถ้าไม่มาผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่ฉันเป็นห่วงเขาคุณอินสวนคะฉันขอลูกหาบสักสองคนไปเป็นเพื่อนจะได้ไหม คุณเจนจะตามลิภูไปงั้นหรอ ค่ะ ขนาดคุณยังใจถึงจะตามไปแล้วผมล่ะเป็นใครฉะนั้นผมลูกเปรียวและก็ไอเมจะไปกับคุณด้วยเสกสรรคุณรอที่นี่นะ งั้นผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับพ่อเลี้ยงผมไปด้วย เสกสรรบอก หลังจากที่ต่างคนต่างก็สะดุ้งซึ่งกันและกันสาวิตรีนั้นสะดุ้งเนื่องจากต้องมือชายหนุ่มเป็นครั้งแรกในชีวิตและถูกจับต้องของสงวนด้วยหล่อนนั้นมีทั้งอายแสนอายและตกใจระคนกันจึงดิ้นขลุกขลักจนต้นไม้กิ่งไม้กระเทือนส่วนเจ้าคนดอยซ่อนร่างคงกระดากที่ต้องหักโหมใช้กำลังแบบนี้เลยเห็นหล่อนดิ้นสะดุ้งก็เลยสะดุ้งตามที่สำคัญอกตังงานเห็นชัดๆของพยาบาลสาวนั้นมันมีมนต์ขลังเหลือเกินแต่ปั๊บทำเอาใจหายวูบปั๊บ ขนลุกสู้ซ่าใจเต้นตึกตักมือไม้สั่นเป็นเจ้าเข้าขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เขาก็เป็นชายคนหนึ่งที่มีความรู้สึกตามธรรมชาติบวกกับมีพลังแค้นที่น้องสาวถูกกระทำแบบนี้ไม่ใช่หรือฉะนั้นจึงต้องตอบสนองให้สาสมกับความแค้นที่เก็บไว้ ชายหนุ่มใช้มืออีกข้างหนึ่งขยุ่มขยำปทุมฐานอีกข้างซึ่งตั้งชูชันท้าทายมือชายและก็มีมือชายจริงๆขยุ่มขยำสาวิตรีสะดุ้งเฮือกอีกครั้งร้องออกมาเสียงดัง ลิภูอย่าฉันกลัวแล้ว เขาไม่ฟังเสียงใช้สองมือเค้นคลึงสิ่งสงวนคู่งามนั้นอย่างหนักมือคล้ายระบายความแค้นมากกว่าความใคร่ ก่อนที่อกงามคู่นั้นจะแหลกคามือพันนั้น ลิภูลิภูอยู่ไหน